การมาบวชครั้งนี้นะครับจะได้เรียนรู้เรื่องธรรมะทำให้เรารู้จักการปล่อยวางอะไรเงี้ยครับทำให้เรามีวิธีจัดการกับความทุกข์ความผิดหวังอะไรเงี้ยครับได้มากขึ้นครับ
ดีมากๆเลยครับที่มีโอกาสได้มาบวชที่วัดชลประทาน เราจะได้ศึกษาถึงแก่นของธรรมะจริงๆ ธรรมะที่สามารถจะช่วยเราในการใช้ชีวิตประจำวันต่อไปในอนาคต ธรรมะที่จะช่วย สร้างมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนมนุษย์นะครับ แล้วก็ หลังจากที่ท่านบวชไปแล้วเนี่ยอยากให้เคารพ ตัวผ้าไตรจีวรของเราที่ใส่อยู่เสมอ เนื่องจากว่าตอนเราเป็นฆราวาสเนี่ยเราอาจจะเป็นบุคคล ธรรมดาที่แตกต่างกันไป แต่ณวันที่เราเป็นพระเนี่ย ญาติโยมทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือคนแก่คนชราเนี่ยเขาจะคุกเข่าและกราบเรา ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่าน ทำตัวให้มีคุณค่าและคู่ควรพอที่จะให้ญาติโยม สมควรที่จะกราบไหว้ครับผม
ให้อ่านข้อมูลมาก่อนหน้านี้ครับ
ตื่น 3:30 ทำวัดตี 4
ครับ
ปกติภูรินตื่นกี่โมง
ปกติก็9 โมง 10 โมงครับ
9 โมง 10 โมง
ครับ
9 โมงที่นี่เตรียมจะฉันเพลแล้วนะ
ครับ
คิดว่าไหวไหม
คิดว่าไหวครับ
แล้วทำไมเลือกบวชอย่างนี้ลูกทำไมเราไม่อยากจะบวชนั่งรถแห่ไปทั่วหมู่บ้านแล้วก็เปิดเครื่องขยายเสียงเชิญชวนให้คนมาร่วมงานบวชของเรากลางคืนก็มีการ จัดเลี้ยงขึ้นเวทีอวยพรให้คนที่มาสนุกกับงานบวชของเรา
ก็คือผมคิดว่ามันสงบแล้วมันก็เรียบง่ายดีครับจริงๆผมก็ไม่อยาก จัดงานให้มันรื่นเริงครับผม
ได้มาครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าที่นี่ก็คือเงียบสงบแล้วก็ศรัทธาครับผมแล้วก็เลยคิดว่าเนื่องจากเรียนจบแล้วก็หาเวลาว่างแล้วก็เลยคิดว่าอยากลองบวชสักครั้งหนึ่งให้พ่อแม่ครับ
ก็เห็นเป็นวัดที่สงบดีครับแล้วก็เหมือนกับว่า ย่าก็ชอบทำบุญที่วัดนี้ครับ
ครอบครัวชื่นชอบวัดนี้ครับแล้วก็เป็นวัดที่เคร่งเรื่องธรรมะครับท่านก็ชื่นชอบก็เลยให้ผมมาบวชวัดนี้ครับผม
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับคนที่อยากศึกษาธรรมะนะครับ ก็มาได้ที่วัดชลประทานนะครับ
ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่อยากบวชนะ บวชไม่ต้องแบบจัดงานใหญ่โตแบบเป็นองค์เดียวเป็นไงครับเป็นบวชหมู่บวชอะไรอย่างนี้ก็โอเคครับ ได้บุญดีครับไม่วุ่นวายครับ